สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับผม วันนี้มาดูพี่ชัยนะครับผม ยกต้นไม้นะครับผมดูครับแม่ๆครับผม ยกต้นไม้คึกคักนะครับผม มาดูครับผม ดูครับ โอ้โหต้นใหญ่มากเลยนะครับผมนี่ ต้นใหญ่มากนะครับผม ยกต้นไม้นะครับผม ส่วนต้นไม้ก็อยู่ ฝั่งทาง ฝั่งด้านหลังของ พี่ชัยนะครับผม นี่ครับต้นไม้ที่ยังไม่ตอนที่ยังไม่ได้ หักนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับแม่ๆอยู่ข้างหลังพี่ชัยนะครับ พี่ชัยยกต้นไม้มาทางต้นเลยนะครับผม ดูเราจะให้กล้วยพี่ชัยนะครับนี่ ให้ไปแล้ว2 หวีนะครับนี่ หวีที่3นะครับแม่ๆครับก็เร็วครับ ครับพี่ชัยครับ นี่ครับผมเราต้องโยนไปนะครับแม่ๆเพราะว่า ควรต้นไม่อยู่นะครับผม ควรต้นไม่อยู่ เราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผม ช่วงนี้ก็จะมาผูก ตอฟางนะครับแม่ๆเพราะว่า ทางบ้านก็เริ่มเก็บเกี่ยว กันเสร็จแล้วนะครับผมก็ผูกอยู่ทุ่งนานะครับผม ดูครับ นี่เพิ่มความคึกคักให้เนาะให้พี่ชัยนะครับผมครับก็เร็วครับพี่ชัย ครับก็เร็วครับ ครับ นี่ ต้องโยนไปนะครับแม่ๆ ส่วนน้องโพน้องเบียร์ก็เอา กินน้ำนะครับผมแม่ๆครับผม โอ้ นี่ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับผมที่ เอากล้วยมาให้ พี่ชัย นะครับผม โยนไปอีกแล้วครับ ต้องโยนเอานะครับแม่ๆเพราะว่า นี่หวีสุดท้ายครับผม พี่ชัยได้เกตหวีแล้ว ครับก็เร็วครับก็เร็วครับ ครับ ครับ นี่เราก็จะไปดูน้องโพต่อนะครับแม่ๆน้องโพก็เดินหาที่กินน้ำนะครับผม นี่ครับพี่ชัยกับน้องโพอยู่ไม่ห่างกันนะครับแม่ๆเพียงแต่ว่าอยู่คนละฝั่งนะครับผมนี่น้องโพอยู่ฝั่งนี้นะครับผม เพราะว่ามีที่เขาอัดฟางแล้วเขาก็เก็บ ไว้ที่เดียวนะครับนอกนั้นเขาก็ยังไม่ให้ปลูกนะครับแม่ๆ วันนี้น้องโพก็มาอยู่ทุ่งนาตั้งแต่เช้าเลยนะครับอยู่กับพี่ชัยนะครับผม ส่วนน้องโพก็ไปตามหาน้องโพนะครับแม่ๆวัน น้องเบียร์จะไปกินน้ำที่ไหนนะครับผมแม่ๆ เพราะว่า ดูครับตอฟางก็สวยนะครับแม่ๆ ตอนค่ำนี้เราก็น่าจะ นอนที่นี่เลยนะครับผมเอาน้องนอนที่นี่นะครับผม ดูครับ โอ้นู่นฝั่งนู้นครับผม น้องโพของเรานะครับแม่ๆ เพราะว่า ขี่หาที่กินน้ำนะครับผม ที่กินน้ำ มาอยู่ทุ่งวันแรกเป็นยังไงเนาะครับผม นี่ครับเดินหาที่กินนะครับเพราะว่าที่ ลงยากมากเลยนะครับผมน้องเบียร์จะขี่ไปกินอยู่ก็ไกลพอสมควรนะครับผม ประมาณนี่ได้ที่ลงแล้วครับผม ได้ที่ลงแล้ว ยังไม่ได้ครับเพราะว่าที่ยังสั่นอยู่นะครับแม่ที่ยังแบบ ลึกนะครับแม่เราต้องหาที่ใหม่ให้น้องได้กินนะครับผมดู ฮะ นี่ สวัสดีครับแม่ๆก็เร็วฮันนาพี่ละ สวัสดีครับก็เร็ว สวัสดีครับรอครับ ครับรอครับ ครับ โอ้อยากกินน้ำแรงมากนะครับแม่ๆดูอาการน้องโพนะครับแม่ๆ อยากกินน้ำ เพราะว่าเรามาผูกก็ช่วง8 โมงเช้านะครับแม่ๆตอนนี้ก็น่าจะ ได้4 โมง3 โมงครึ่งนะครับผม นี่ครับ ยังไม่เจอที่กินน้ำเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้น้องโพก็หาที่กินน้ำแล้วนะครับแม่ๆ ดูครับ โอ้ ถ้าอยู่อย่างนี้กินน้ำเยอะนะครับแม่ๆ เพราะว่าน้องได้กินตอฟางกินหญ้าแบบธรรมชาตินะครับ น้องก็จะกินน้ำเยอะไม่เหมือนอยู่บ้าน ถ้าอยู่บ้านถ้าได้กินต้นกล้วยนี่ โอ้ ไม่ค่อยกินน้ำเลยนะครับแม่ๆ ดูครับ นี่ดูรอยนอนด้วยนะครับ สงสัยน้องโพนอนกลางวันนะครับแม่ๆ ดูแก้มติดดินนะครับ ถ้าแก้มติดดินอย่างนี้แสดงว่านอนกลางวันนะครับแม่ๆ โอ้ กินน้ำเยอะมากๆ ครับแม่ๆ นี่ ยังไม่พอครับ ยังไม่พอ นี่ถ้าอยู่ทุ่งก็น้องช้างของเราจะกินน้ำเยอะนะครับ โอ้ ดูครับ ยังไม่อิ่ม ตัก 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 นี่อิ่มแล้วก็จะเดินทางไป นี่ครับ ก็จะเดินไปหาที่ลงนะครับ ลงอาบนะครับแม่ๆ ครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้กวนเอกกับน้องโพธิ์เงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม